ชีวิตดีดี กินแล้วก็นอน เบื่ออาหารสด ออกมากินมังสวิรัติข้างนอก อู้ยเพียบเลย <laughs> หญ้ากำลังเขียว ต้นไม้กำลังเขียว เสร็จออสตินเลยอ่ะ มานอนทับต้นไม้ค่อยทำไม คุณออสติน คุณออกมาทำไม ฮะ ออกมาช่วยให้ยุ่งยาก มาปิดหน้าทำไมเนี่ย มาปิดหน้าทำไมเนี่ย ออกดิ ปิดดิ ปิดหน้าทำไมนะ ทำไมไม่นอนอยู่ในบ้าน รู้ไหมมันหนาวนั่น ออสติน ออสติน บื้อ บ่สน ออสติน ออสติน มาดักนก ได้ยินเสียงนก มาดักนก ตัวเล็กๆเนาะ สงสัยนกไม่เห็น <laughs> สงสัยนกไม่เห็นมั้งนี่ พรางตาใช่ไหมเนี่ย ว้าว จ๊ะเอ๋ ออสติน ออสติน ฮัลโหล ว้า ลม ฝนจะตกแล้ว ป้าเข้าบ้านป้า ออสติน ออสติน โอ้ย เว้ายากแท้สุดหล่อ มาดักนก มาดักนก ดักไปดักมาบางวันก็หลับ เพราะว่าลมมันเย็น <laughs> มาดักนก บางวันก็หลับคาที่เลยนะ เพราะลมมันเย็น ลมแรงมาก ลมแรงมาก